เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยแอดมินเจครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวขายรหัส RV นะครับ เป็น ID ที่ 1327 ในราคา 6,790 บาทเท่านั้นครับ 6,790 คุณจะได้ทุกอย่างที่ได้ดูในภาพนี้ไปเลย win rate สวยๆ ก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นนะ 53%แต่สิ่งที่จะสวยจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็น EVO ที่ปั้นไว้จนได้กรอบเรืองแสงรวมถึงสกิน Medical Esteem และ Miracle อีก คือคุ้มอะว่าง่ายจ่ายแค่ 6,790 บาท แต่ได้ ID ที่มีประวัติการเติมเป็นหมื่นเนี่ย ยังไงก็คุ้มครับ ที่สำคัญฮีโร่ครบทุกตัวด้วยอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูกันเลยดีกว่าครับว่า จ่ายเงินเท่านี้เนี่ย 6,790 คุณจะได้อะไรที่คุ้มค่าไปหรือเปล่า ไปดูกันครับ เริ่มที่ข้อมูลเบื้องต้นในดีนี้ฮีโร่ 112 ตัวครบเลย สกิน 266 สกิน win rate อัตราชนะและจำนวนแมตช์ตามภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยครับ แล้วก็มีกรอบเรืองแสงของวอลเลอร์ไอของวูคองนะครับเวล 4 เลยนะฮะถึงจะได้กรอบนี้เนี่ยเอาไปเลยครับ แล้วก็ยังมีในส่วนสถิติที่ต้องมาดูกันต่อครับ ก็คือความชำนาญแต่ละตัว ก็จะมีลิเลียนาเทวนาสเวเรสไวโอเลตลอเรียลคริซี่อิลูเมียยีน่าอารัมคีล่าเนตคาเฟนี่และก็อื่นอีกมากมาย นี่คือความชำนาญของแต่ละตัว สกอร์การแข่งขันมีการได้ Legendary Pentakill Quad Kill เนี่ยจำนวนตามนี้เลย ส่วนภาพรวมของสถิติมีการเล่นจากอันดับ Grand Battle Challenger of Valor และโหมดอื่นๆ ตามนี้เช่นเดียวกันครับ อ่ะโอเคนะครับผมในส่วนของสกอร์ผู้เล่น 100 คะแนนเต็มฉายาสมรภูมิ มีติดระดับจังหวัด 5 ตัวละครดังต่อไปนี้ครับ แล้วก็แชมเปี้ยนชิพไม่มีนะครับ และต่อไปเราไปดูกันที่ฮีโร่และสกินอย่างละเอียดนะครับผมฮีโร่เนี่ยพูดได้เลยครับว่าครบทุกตัวไม่ขาดเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ก็อนาคตมีตัวใหม่มาก็เก็บเหรียญในเกมไว้ซื้อได้เลย ส่วนสกินต่อมามี 266 สกินไล่กันตั้งแต่ตัวแรกที่ขึ้นสถานะมีแล้วไปจนถึงตัวสุดท้ายมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกครับจะเป็น limited ของ Alice นะครับก็เลื่อนมาเรื่อยๆ ก็จะเจอ limited Sata Miracle สกินหายากของ Cybercore Knock It Out ของ Last จัดไปเลยครับ มี One Punch Man Last ด้วย แล้วก็มี S Team ของ Wukong Cybercore Awakening แล้วก็ Limited Wukong Supreme Wukong นะครับ Supreme ของ YO Limited ของ Florentino Chrissy Veres รวมถึงสกิน Earl Hellborn หายาก แล้วก็มี Limited YO Valor Pass Earl Valor Pass Q Len สกิน Last Frostbeat Limited ของ Yena Goddess of Luck รวมถึง KFC โอมาผู้พันแซนเดอร์ กินไก่ให้ตายยังไงก็หาไม่ได้แล้วทุกวันนี้ เพราะมันไม่มีแล้วครับ กิจกรรมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะวนกลับมาละอีกไหมอ่ะไม่รู้ด้วยซ้ำนะ แล้วก็มี Valor Pass ของยอนนะครับ วาเลนไทน์ของเทวนาสสกิน limited ของอารัม แล้วก็มีEsteem เลยนะฮะ ของอารัมมิโกดักไซจัดไปเลย มี Supreme กิลดอร์ Valor Pass เอรันดอร์ limited รูอี้ limited ทูเรน limited เบลดัม limited เกรก limited วีล่านะครับ สกินครบรอบ 2 ปีของวิฟ limited ของวีล่าไนท์คิส limited ของนาตยานะครับ สกินบลีดลินดิสนะครับ สกินครบรอบ 5 ปีดิแลกอินฟินิตี้ CEO Limited ของฉี Valor Pass ของคริซี่อิลูเมียอิลูเมีย Supreme นะครับ Limited ของอิลูเมียก็มี และนี่เลยครับ ต้องคลิกให้ดูนิดนึง Mythical Skin ของ YO ครับ Demonic Morpheus หายากสุดๆครับ ซึ่งไอดีนี้ถ้าคุณผู้ชมซื้อไปคุณได้ไปเลยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมาก เพราะว่าถ้าคุณไปเล่นเองเติมเองต้องไปสุ่ม skin นี้เนี่ยเผลอๆนะฮะ 3,000 บาทเอาไม่อยู่นะ แล้วเพิ่งได้ skin เดียวด้วยนะครับ ถ้าไปสุ่มเองเนี่ยนะฮะแต่จ่ายไอดีนี้เนี่ยคุณได้ไป 266 เกือบ 300 skin คุณพระคุณเจ้า อ่ะ ต่อไป Limited Malot Limited Airi มี ST Mula s e b c o r o r e s ด้วยนะครับ แล้วก็ Supreme Krixi Limited Hayate Fatel Duo มีไอริด้วยในซีรีส์เดียวกัน มี Snow Festival ของนาตายา Valor Pass ของ Rory Valentine skin ของอีชา เริ่มเข้าโซน skin rare ต่างๆนะครับ ก็จะมี Ultimate Skin ของไอริ มี Ultimate Skin ของ L'Oreal Limited และ Legend Skin อีกเยอะมากๆ เอาไปเลยครับทั้งหมดนี้ เนี่ยนะฮะ Legend เทวนา Legend ทารานะครับ Legend สกัด skin มิสอาวีน่าเวฟของเฟรม ของยีน่านึกชื่อทำไม แล้วก็มี Ultimate วูคอง Legend อเลสเตอร์อลิสอเลสเตอร์อีกตัว นะครับ Legend เทนเรียวมา Ultimate Skin ของ YO Legend ของกาลีมิน่า skin EVO วูคองอย่างที่ผมกล่าวไปนะ ปั้นไว้เวล 4 เลยครับ ไปปั้นต่อนิดนึงก็เดี๋ยวคงขึ้นเวล 5 ได้ไม่ยาก แล้วก็มี Legend กับ Ultimate Skin ลิเลียนา Legend เทวนาชแล้วก็มี Legend Omen Legend Butterfly Legend ของซูก้า skin Ultimate ของคิวเลนตำรวจ Legend ของคีล่าชุดว่ายน้ำ Ultimate Skin ของคริซี่ Legend ของวอลคาร์ดและก็ skin อื่นๆ พวกคิวเลนอวกาศ EVO นาคอสเวล3นะครับ skin Valor Pass ของเซเฟล่าแล้วก็จบไปที่ตัวสุดท้ายคือ Valor Pass ของคริซี่วิกเก็ตวิงครับ นี่คือ skin ทั้งหมด 266 ตัวตั้งแต่ตัวบนสุดจนถึงตัวล่างสุดที่ขึ้นสถานะว่ามีแล้วนะครับ ทั้งหมดประมาณนี้ใครดูไม่ทันย้อนคลิปไปดูช่วงรีวิว skin ตั้งแต่ต้นได้เลยนะครับ โอเค นี่คือฮีโร่และ skin ทั้งหมดนะครับ ถัดมามาดูกันต่อที่ rune ใน ID นี้เนี่ย เริ่มไปดูกันที่กระเป๋า rune ก่อนเลยอย่างแรกนะครับ rune เลเวล3ใน ID นี้ผมสรุปง่ายๆเลยฮะ คุณดูครับ คุณดู อย่า อุ้ยขออภัยโอ้โห จะโชว์เฟี้ยว เสือกเลี้ยวเข้าร้านลาบ ไม่น่าเชื่อนะฮะว่า Eternity ยังขาดอยู่แล้วเนี่ย โอ้ย เวรกรรม โอ้ขออภัยคนดูด้วยนะครับ ที่ผม act art ไปหน่อย อ่ะ ผมสรุปใหม่นะ ID นี้มี rune ทั้งสิ้นนะครับ 290 ชิ้น ขาดแค่ประเภทเดียวในตอนนี้เลยนะครับ คือ rune Eternity ที่เน้นต้านทานเวท ถ้าคุณซื้อ Eternity เพิ่มอีกแค่ 8 ชิ้น ID นี้จะเป็น ID ที่มี rune ครบทั้งเกม ROV ขออภัยจากใจในภาพโปรโมทที่ผมกล่าวไปว่ามี 300 ชิ้นขออภัยสุดๆนะครับผมเข้าใจว่ามันมีอย่างนั้นจริงๆตอนแรกผมน่าจะดูไม่ละเอียดพออันนี้เป็นความผิดพลาดของผมเองผมต้องขอโทษด้วยแต่ก็ขาดแค่ 8 ชิ้นซึ่งใช้เวลาในการปั้นไม่นานอยู่แล้วครับผมเชื่อเลยครับว่าคุณเล่นแค่ season ranking เดียวเนี่ยคุณก็ได้ครบแล้วนะฮะสำหรับ rune ก็ขาดแค่ 8 ชิ้นเท่านั้นมี 292 ชิ้นตามนี้เลยนะครับคุณผู้ชมโอเค โอ้โหหน้าแตกเลยฮะ <laughs> ขออภัยจากใจแล้วก็มาดูกันต่อในส่วนของปรับแต่ง อีโมจิจะมีทั้งหมดตามนี้ครับ ใครดูไม่ทันให้ปรับภาพเป็น HD และกด stop ได้เลยนะครับ นี่คืออีโมจิทั้งหมด ถัดมาคือเอฟเฟกต์ในการวาร์ปมี 2 แถว เอฟเฟกต์สังหารมี 2 แถวเช่นกัน และเอฟเฟกต์ในการวิ่งนะครับ ก็มีทั้งหมด 2 แถวเช่นกันนะครับ เอฟเฟกต์วิ่ง เอฟเฟกต์สังหาร เอฟเฟกต์วาร์ปตามนี้เลยนะคุณผู้ชม แล้วก็ปิดท้ายกันไปที่สิ่งของในคลัง ก็จะมีบรรดาพวกบัตรเช่า บัตรอัญเชิญตราเช่า skin อะไรต่างๆ เพียบเลยครับ คัมภีร์ทั่วไป 570 กว่าชิ้นนะครับ แล้วก็ไอเทมจีปาถะจากกิจกรรมต่างๆ ที่เอาไว้แลกของรางวัลเนี่ยนะครับ มีตราอัญเชิญอะไรมาลองดูกันในคลังของได้เลย แล้วก็มีเอฟเฟกต์วาร์ป เอฟเฟกต์เดิน เอฟเฟกต์ฆ่าต่างๆนะฮะ ที่เป็นแบบจำนวนวันก็มาเลือกรับได้เลยในคลังของนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ลูกแก้วในการสุ่มลอตเตอรี่ 1 ครั้ง แล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อ 33 ใบ ใช้จริงในการเปลี่ยน 10 ใบ ก็สรุปว่าซื้อ ID นี้ไปเปลี่ยนชื่อเล่นได้ 3 ครั้งเลยนะครับ มีคริสตัลแดง 1 ลูกเอาไว้แลก skin ระดับ Supreme ได้อีก 1 ตัว อันนี้ก็ให้ไปฟรีๆ คุณรอ skin Supreme ในอนาคตมาใหม่ คุณแลกได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปสุ่มลอตเตอรี่นั่นเองครับ และที่เหลือก็จะเป็นไอเทมจิปาถะจากคลังของนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ID ROV ตัวนี้ โอเค ไปดูที่ ranking กันดีกว่า ranking ปัจจุบันนะครับ หลังจากรีซีซั่นแล้วจะอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ไปดูกันนะครับ จบซีซั่นที่แล้วด้วยระดับ Diamond 1 เจ้าของน่าจะไม่ค่อยได้เล่นนะครับ rank นี้จะอยู่ที่ระดับแพลตินัม1นั่นเองครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ซื้อไปไม่น่าซีเรียสกับ rank อยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราไปเก็บได้อยู่แล้ว และแพลตินัม1ก็ไม่น่ายากที่จะขึ้นไประดับ Diamond ไปจนถึง Commander หรือ Conqueror นั่นเอง โอเค ทั้งหมดประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ ID ที่ 1327 6,790 บาท ได้ทุกอย่างที่ได้ดูในคลิปนี้ไปเลย ข้อมูลหัวจรดปลายเท้าของ ID นี้เรามอบให้คุณทุกอย่าง ใครสนใจ inbox มาสั่งซื้อได้เลยที่แฟนเพจ J เติมเกม ลิงก์ผมจะแนบไว้ที่ใต้คลิปนี้ คลิกเบาๆ มาสั่งซื้อกับเราได้เลยนะครับ ก็ขอจบการรีวิวไปแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วย และขออภัยเรื่อง rune ที่รีวิวพลาดไว้ใน ID นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ